สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการชุมนุมครับท่านเมื่อวานนี้พูดได้ไม่เต็มปากนะเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกม็อบนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าคนมากันล้นหลามไหมนะเนี่ยโดยมีเพื่อนเป็นคนขับรถเมล์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชากรบางส่วนครับท่านที่เขาเป็นพี่ๆที่เก็บเงินบนรถเมล์นะครับท่านแล้วก็คนขับอีกบางส่วนก็เป็นแฟนคลับช่องผมอยู่เกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยเขาบอกว่าดีนะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยนเบรกนะครับท่านผู้ชมหวังเหลือเกินว่าวันนี้อาจจะต้องใช้เบรกเยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์อะไรวะเนี่ยชัยสมรภูมิเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยแม่มือเอ้ยรถเมล์นะครับท่านผู้ชมจอดแล้วยูเทิร์นได้ครับท่านโดยที่ไม่ต้องตีโค้งกันเลยนะเนี่ยคนมาครับท่านหงอยเหงาซบเซานะครับท่านผู้ชมอย่างใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับท่านประชากรบางส่วนนั้นเนี่ยก็หนุนไว้เฮ้ยม็อบออกมาเลยนะเนี่ยกูเตรียมแล้วเตรียมอะไรจ้าเตรียมรองเท้าผ้าใบกับใจถึงนะครับท่านผู้ชมไปถึงที่ม็อบกันเลยทีเดียวเฮ้ยอีกบางส่วนล่ะจ้าอีกบางส่วนก็ทัวร์ลงลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมจะมาให้กำลังใจตำรวจทหารนี่เป็นเรื่องที่ดีเว้ยเฮ้ยแต่ควรจะไปให้กำลังใจที่ชายแดนอะไรประมาณนี้เพราะหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางตอนนี้ประชากรบางส่วนนั้นเนี่ยแห่จับตาไว้เฮ้ยว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลจะไปขึ้นเวทีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมาวันนี้ครับท่านน่าจะไม่ไปอย่างแน่แท้แล้วนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยม็อบเริ่มแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยโผล่หัวกระบาลไว้เฮ้ยชุมนุมที่อนุสาวรีย์แสดงพลังห่วงใยชายแดนนะเนี่ยทำไมไม่ไปชายแดนวะจตุพรชี้รัฐบาลนะเนี่ยรับผิดอะไรวะเนี่ยสอบปมปราสาทตาควายแล้วก็เห็นบางหัวนะครับท่านผู้ชมหนังสือพิมพ์ไว้เฮ้ยเหมือนกับว่าเนี่ยจตุพรซัดเนี่ยแพ้เขมรหรืออะไรประมาณนี้แล้ววะเนี่ยหาไม่เจอแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าปมปราสาทตาควายหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็แห่ถามนะเนี่ยมันเป็นข่าวลือหรือว่าเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมหลังจากจตุพรอ้างแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจซัดรัฐบาลนั้นเนี่ยเปิดทางต่างชาติกระทบอืมไทยไม่ได้แพ้สงครามแต่แพ้เพราะรัฐบาลโบเองอะไรประมาณนี้จตุพรซัดนะครับท่านผู้ชมแพ้ตรงไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นการแพ้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกบอกมาว่าแพ้อีกแล้วเดี๋ยวต้องเช็คหัวก่อนลุมเดอะรูมสี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชม channel วันนี้ต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนเขาอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้ก็ได้บอกเนี่ย ไทยไม่ได้แพ้สงครามแต่แพ้เพราะรัฐบาลโอ้ยังไม่มีการแพ้นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากตอนนี้นะเนี่ยประชากรมากันบางตานะครับท่านผู้ชมอย่างน่าใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวหลายภาคส่วนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเปรียบเปรียบเป็นตลาดนัดนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าแม่งเอ้ยมาขายไม่ได้แล้วนะครับท่านรอบก่อนมานะเนี่ยอาจจะได้เงินนะครับท่านผู้ชมขายน้ำอะไรประมาณนี้เดินครับท่านตั้งเนื้อตั้งตัวได้มารอบนี้เหรอจ้าโอ้โหทำไมสภาพมันโซโหนิรันโทแบบนี้วะเนี่ยเอารถเมล์มาเรียงกันสี่ห้าแถวนะครับท่านผู้ชมคนก็น่าจะยังเยอะกว่าครับท่านน่าจะไม่มีการปิดถนนนะเนี่ยเพราะคนไม่น่าจะมีได้มีการเรียกร้องไว้เฮ้ยประชาชนทั้งหลายที่มึงจะมาม็อบนะเนี่ยเอาธงชาติกันมาด้วยนะเว้ยเฮ้ยเอามาทำอะไรวะเอามาโบกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเอาเลยเว้ยเฮ้ยตอนนี้ครับท่านม็อบยืนการนะเนี่ยต้องมีการขอรับบริจาคอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสิ่งของอาหารแห้งอะไรประมาณนี้ที่สำคัญเราขอได้ไหมนะเนี่ยบริจาคกันมาอย่างเร่งด่วนขอบริจาคอะไรจ๊ะตาข่ายเอาไว้ทำอะไรจ๊ะเนี่ยป้องกันขีปนาวุธไอ้ไม่ใช่ป้องกันอาวุธนะครับท่านผู้ชมจะเอาไปขึงอะไรประมาณนี้ถามอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าวะ งงอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่เห็นของไทยรัฐส่งเข้าประกวดม็อบเดือดครับท่านขอรับบริจาคสิ่งของนะเนี่ยข้าวปลาอาหารแห้งครับท่านนอกจากนี้แล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันนี้จะมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของเนื่องจากว่าแม้จะมีการหยุดยิงแล้วแต่การปฏิบัติงานยังคงอยู่ของตำรวจทหารอะไรประมาณนี้นี่ทั้งข้าวสารนะเนี่ยที่ต้องการอาหารแห้งรวมถึงตาข่ายไอ้รวมถึงตาข่ายไว้เฮ้ยม็อบขอบริจาคตาข่ายที่จะนำไปขึงเพื่อป้องกันอาวุธซึ่งจะมีการนำไปมอบให้ทหารแถวนั้นโดยเน้นย้ำว่าเป็นการชุมนุมอย่างสันติเขายิงโป้งยิงป้างกันอยู่ชายแดนนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยมาให้กำลังใจกลางเมืองหลวงนะครับท่านเหมือนกับบอลเตะที่รัสเซียนะเนี่ยให้กำลังใจอยู่กรุงเทพเฮ้ยจัดม็อบนะเนี่ยรัสเซียต้องชนะอะไรประมาณนี้นี่ยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมสมมุติมีการเชียร์บอลนะครับท่านไม่มีประโยชน์กันเลยทีเดียวผมเลื่อนไปหานไปอ่านไม่ใช่ไปอ่านไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนครับท่านโดยส่วนใหญ่แล้วกันเว้ยเฮ้ยรอบนี้อืมคนไม่ได้ดูหนักหน่วงเหมือนรอบที่แล้วหลังจากมีสถานีโทรทัศน์ครับท่านช่องใหญ่ๆนะเนี่ย ไปไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมคนก็ดูประมาณหลักพันนะครับท่าน อะไรประมาณที่ไม่น่าจะถึงหลักหมื่นเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันเทียบกับครั้งก่อนไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ประชากรบางกลุ่มครับท่านบอกว่าเนี่ยเฮ้ยรอบก่อนออกมายังพอเข้าใจนะเนี่ยเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่รอบนี้ไม่มีชนวนเหตุครับท่านบางส่วนก็โยงนะเนี่ยเฮ้ยออกมาแบบนี้เป็นไอ้พวกขี้ข้าฮุนเซนหรือเปล่าผมเห็นแล้วผมสะเทือนใจนะเนี่ยอยากจะไปบอกเนี่ยเขาเป็นม็อบรักชาติเว้ยเฮ้ยพูดแบบนี้ได้อย่างไรแต่ก็ต่อไปแล้วก็โดนทัวร์ลงต้องไปลบคอมเมนต์ทิ้งนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยมันเหมือนกันรับไม้ต่อหรือเปล่านะครับท่านเพราะถ้าเกิดสมมติรัฐบาลจะมีการลาออกจะต้องอะไรวะเนี่ยเข้าทางตีนฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมม็อบเดือดไว้เฮ้ยโวยสนั่นนะเนี่ยขอให้อุ๊งอิ๊งลาขอให้อุ๊งอิ๊งลาออกทันทีมีโดยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้ว่าไอ้โดยต้องไม่รอเนี่ยมีจริงหรือเปล่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเอาถ้าเกิดมีจริงก่อนแล้วกันโดยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญถ้ามีประโยคนี้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าใครเขาจะฟังพวกมันนะครับท่านผู้ชมจะมีศาลรัฐธรรมนูญไว้ทำอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องออกครับท่านรอบที่แล้วก็ออกบอกมาแล้วทีนึงสำหรับพวกม็อบนะครับท่านยี่สิบแปดมิถุนาเฮ้ยลาออกให้อย่างเร็วไวไว้เฮ้ยเพราะอะไรจ้าเนี่ยเออไม่ใช่ทักษิณหนีให้อย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปจากฮุนเซนหรืออะไรประมาณนี้ปล่อยเป็นคลิปที่สองคนสำคัญของประเทศไทยได้ฟังแล้วทักษิณหนีไปซะ คลิปที่สองมาหรือยังจ๊ะยังไม่มาทีนะครับท่านผู้ชมผมเห็นมีแต่คลิปของฮุนเซนกับนางมาลีอะไรประมาณนี้ก็ออกมาอะไรประมาณนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวข้อสองพรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวทันทีใครก็จะถอนตัวว่าเนี่ยถ้าเป็นผมก็ถ้าเกิดสมมติจะถอนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ถอนแล้วเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเรื่องอะไรต้องไปทำตามพวกนี้ครับท่านแล้วก็แสดงข้อสามแสดงพลังปกป้องอธิปไตยทำคนงงนะครับท่านชาวบ้าน ชาวบ้านแห่ถามไม่หยุดหย่อนทำไมไม่ไปชายแดนวะ นอกจากนี้จัดม็อบเพื่อให้กำลังใจทหารหมอตำรวจแล้วก็ขอรับบริจาคนั้นเนี่ยขาดเสียไม่ได้เพราะอะไรจ๊ะจะต้องเอาเงินไปซื้อตาข่ายนะครับท่านผู้ชมป้องกันขีปนาวุธส่วนนี้สภาพคนครับท่าน อือหือ อันนี้จากไทยรัฐ ก็เขาก็บอกว่ายังไม่มีการปิดถนนนะครับท่านผู้ชมผมก็หาเหตุผลที่จะไม่เชื่อไม่ได้เลยเนี่ยมันโล่งโจ้งเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสภาพสุดลันทดครับท่านยิ่งกว่าโซโหนิรันโทกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมรอบนี้คนมาน้อยวะถ้าเกิดไม่ผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมตอนแรกบชนเตรียมครับท่านคำนวณไว้นะเนี่ยประชากรน่าจะมากันประมาณหมื่นคนตอนนี้หมื่นคนก็อาจจะจริงนะครับท่านผู้ชมนับประมาณเจ็ดรอบครึ่งครับท่านโอ้ยจะถึงพันหรือเปล่าวะเนี่ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยวันนี้เว้ยเฮ้ยน้องสาวนะครับท่านผู้ชมขึ้นครับท่าน เดินเดินไปนั้นเนี่ยสักพักต้องขึ้นรถ บี ที เอส นะครับท่านผู้ชมมาลงแถวสถานีอะไรวะเนี่ยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยความหลงลืมนะครับท่านผู้ชมนั่งมาลงโดยไม่ได้นัดหมายนึกขึ้นได้เฮ้ยชิบหายแล้ววันนี้มีม็อบรถไม่ติดนะครับท่านผู้ชมโล่งโจ้งกันเลยทีเดียวครับท่านหืมแล้วก็ของเนชั่นสุดสัปดาห์นั้นเนี่ยถ่ายภาพมาลงไว้เฮ้ยบรรยากาศม็อบนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้จับตามองเดี๋ยวจะมีดาราสลิ่มลอดช่องออกมาให้กำลังใจม็อบเหมือนครั้งที่แล้วหรือไม่บรรยากาศกลุ่มหลอมแหลมหลอมรวมส้นตีนส้นมือนั้นเนี่ยรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยครับท่านเพื่อจัดการจัดกิจกรรมปราศัยไปจนถึงเวลาสามทุ่มโดยจะมีการปราศัยสลับกับดนตรีอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ขอให้ประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงจุดดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมทีนี้แม่งโล่งโจ้งกว่าเดิมเลยครับท่านอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเนชั่นสุดสัปดาห์ส่วนใหญ่ทัวร์ลงว่ามากันทำไมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมากันตอนนี้นะเนี่ยเหมือนกับเป็นการเข้าทางตีนฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมเข้าทางตีนเขมรอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวคนก็น้อยนิดนะครับท่านผู้ชมน้อยนิดเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามาแล้วจ้าไข่มารีหัวหน้านะครับท่านผู้ชมวงมารีหัวหน้าสองสิงหาคมเจอกันสำแดงพลังคนไทยพร้อมกัน อันนี้ก็น่าจะมาร้องเพลงอะไรประมาณนี้ไข่มารีหัวหน้าวงมารีหัวหน้าก็มาแต่ที่แน่ๆมาแล้วครับท่านอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดหน่อยนะเนี่ยหลายคนงงนะครับท่านผู้ชมวันสองวันสี่ห้าวันก่อนคุณสนธิลิ้มทองกุลออกมาบอกนะเนี่ยคุณวาสนานาน่วมออกมาเปิดเผยเรื่องนั้นเรื่องนี้แกก็ทำการซัดพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกพลเอกหนึ่งครับท่านเนี่ยเพราะเป็นแบบนี้เพราะกลัวเขมร เพราะกลัวเขมรอะไรประมาณนี้นะครับท่านพูดแบบหนักหน่วงผมก็เอ๊ะมีความคิดหลายๆประการนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเวลาเราวิ่งไว้เฮ้ยกำลังจะเข้าเส้นชัย แล้วก็หักศอกนะครับท่านผู้ชมยังไม่เข้าเส้นชัยแล้วก็ผมมาเห็นข่าวนี้ครับท่านทำไมช่วงนี้มันแปลกๆวันนี้เจอข่าวนี้พอดีมาอีกแล้วเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านอดีตโฆษกเพื่อไทยแนะจับตาม็อบวันนี้สนธิลิ้มทองกุลขึ้นเวทีหรือไม่หลังลือเอ้ยหนักนะเนี่ยบาดหมางคุณจตุพรนะครับท่านผู้ชมพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านซัดแล้วเนี่ยม็อบเนี่ยที่ออกมาอ้างว่าอืมอะไรวะเนี่ย ไม่ได้จะไล่รัฐบาลหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจทหารครับท่านอันนั้นมันเป็นแค่เปลือกไว้เฮ้ยที่จริงมันก็มาเพื่อที่จะต้องการไล่รัฐบาลพร้อมพงษ์กล่าวอีกว่าการข่าวของตนได้ข้อมูลมาการชุมนุมเพื่อล้มรัฐบาลประกอบด้วยสองกลุ่มหลักๆคือกลุ่มจตุพรหน้าเดิมๆและกลุ่มของสนธิไม่รู้จริงหรือเปล่าวันนี้ต้องเติมหรือไม่ขอให้จับตาวันนี้ก็คือวันที่สองสนธิจะเดินทางมาขึ้นเวทีหรือไม่หรือถ้าหากมาในขณะที่มีความแคลงใจอะไรบางอย่างจะมีประเด็นติดใจอะไรกันหรือเปล่าเพราะข้อมูลที่ได้ยินมาสองคนนี้อาจจะมีความบาดหมางไม่พอใจบางอย่างความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิม ปกป้องประเทศแผ่นดินด้วยกันมาไม่ใช่การชุมนุมไม่กี่ครั้งวงแตกแยกวงกันหรือไม่อืมยังให้มวลชนจับตาจะมีการขึ้นเวทีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่นี่ต้องแถลงเรียนไขก่อนครับท่านว่ามาจากพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน ไทยรัฐก็ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมสำหรับหัวนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยผมก็ตั้งตารอนะเนี่ยเฮ้ยทำไมรถเมย์ยังไม่ได้เบรกเลยว่าถามทำไมไม่ได้เบรกวะเนี่ยคนมาหรอมหแรมนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติอีกคนมานั้นเนี่ยซึ่งเป็นเบอร์ใหญ่ซึ่งวันนี้ก็ไม่น่าจะมา แบบที่พร้อมพงษ์ให้จับตานะเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีภาษีมากกว่านี้หรือเปล่าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาแถลงไขก็เห็นหมอว่าลงขึ้นพอดีนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีเวลาที่จะไปกดดูนะครับท่านรอบก่อนกดเข้าไปดูทีนึงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเอ้าทุกคนพิธีกรปรบมือขึ้นแล้วอะไรว่าชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนปรบมือให้ตัวเองอะไรประมาณนี้เห็นแล้วรันทดเหลือเกินแล้วก็ผู้ชุมนุมยังไม่กลัวนะครับท่านผู้ชมแดดร้อนเราก็ไม่หวั่นว่าเฮ้ยเรามากันแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้น่าจะผิดหวังนะครับท่านผู้ชมเห็นมีนักข่าวบางช่องไว้เฮ้ยไปสัมภาษณ์มีป้าอยู่คนหนึ่งนะเนี่ย เหมือนกับศาลพระภูมิเลยนะครับท่านผู้ชมสีห้าสีแม่งในตัวมันสีเยอะไปหมดเลยครับท่านดูแล้วตาลายเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยป้ามาชุมนุมครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นมีอะไรต้องการบ้างไหมป้าเนี่ยต้องการให้รัฐบาลลาออกถ้าเกิดไม่ลาออกป้าจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรเนี่ยป้าเป็นสามัญชนคนปกตินะเนี่ยป้าต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไม่ได้เฮ้ยแม่มึงเอ้ยไปทำมาหาแดกซะเถอะชีวิตมันจะได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมผมเข้าไปเลื่อนอ่านคอมเมนต์เห็นพอดีคนก็บอกมาประมาณนี้ก็โอ้ยสุดลันทดนะครับท่านผู้ชมแทบคดลงคอกกันเลยทีเดียวอืมอันนี้ภาพจากมุมไกลบางส่วนครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะเนี่ยโดยถ้าเกิดเป็นรอบแล้วแล้วนะครับท่านผู้ชมมวลชนก็น่าจะมากันเต็มวืดแล้วนะครับท่านส่วนตอนนี้ล่ะจ๊ะอืมขาดหัวหลักไปนะครับท่านผู้ชมคนก็ไม่มากันเยอะอย่างที่คิดครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวขอรับบริจาคต้องการตาข่ายนะครับท่านผู้ชมไปบริจาคกันได้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของแชทสดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ บนคอมเมนต์ครับท่านขอบคุณไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหรือว่าเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ แอดไลน์ Nut View ช็อปมาก็ได้นะเนี่ย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมเห็นตรงนี้แล้วก็ตาตื่นตาตั้งเลยนะเนี่ยนอกจากนั้นในวันนี้จะมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของเรื่องแม้จะมีการหยุดยิงแล้วบาบาบาต้องการทั้งข้าวสารอาหารแห้งอาหาร รวมถึงตาข่ายเพื่อจะไปนำป้องกันอาวุธนะครับท่านผู้ชมซึ่งจะได้มีการจัดมอบให้ทหารต่อไปโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นทหารนะครับท่านผู้ชมว่ากันไปครับท่านเฮ้ยไม่ต้องบริจาคได้ไหมว่าเนี่ยงบประมาณมีอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดเราจะบริจาคจริงก็น่าจะบริจาคตรงไปได้นะครับท่านผู้ชมได้ข่าวมานะเนี่ยคุณบุ๋มปนัดดาถ้าเกิดจำไม่ผิดหรือว่าเห็นข่าวมาแล้วว่าเอาที่ไปอะไรวะเนี่ยจำนองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอาเงินไปช่วยครับท่าน ก็น่าสรรเสริญเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดผมบริจาคก็น่าจะบริจาคตรงนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็ผ่านแบบบุ๋มบรรณดาอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าเนี่ย ผู้บัญชาการนครบาลหรือเปล่าคาดมวลชนจะมาร่วมม็อบรวมพลังแผ่นดินวันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเตรียมกำลัง สองพัน นายดูแลรักษาความปลอดภัยว้ายตายแล้วตายแล้วหักเพิ่มไปอีกนะครับท่านผู้ชมลบไปอีกสัก สองพัน ตำรวจเตรียมคนไว้ประมาณ สองพัน คนนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นที่เห็นเยอะๆกว่าเดิมวันนี้อีก สองพัน คนอาจจะเป็นพี่ๆตำรวจหรือไม่แล้วก็มาให้กำลังใจตำรวจทหารนะครับท่านผู้ชมรวมถึงหมอครับท่านเขาก็อยู่ชายแดนนะครับท่านผู้ชมเหมือนผมอยู่เชียงรายครับท่านยืนให้กำลังใจคนที่อยู่ยะลาอะไรประมาณนี้นราธิวาสนะเนี่ยเป็นแบบนี้ต้องอดทนนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าไม่ค่อยสมเหตุสมผลคนก็ตะเพิดไล่ไปชายแดนนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปอ่านของเนชั่นสุดสัปดาห์ได้นะเนี่ยเพจอื่นก็ยังไม่แน่ใจแต่ มันตรงข้ามกับครั้งที่แล้วอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดผมเป็นนายกเองล่ะจ๊ะคุณจะออกทำไมนะเนี่ยทำไมต้องฟังพวกมันนะครับท่านผู้ชมออกแบบนี้นะเนี่ยก็เตะหมูเข้าปากหมาสิเว้ยให้หมาอ้าปากรออยู่ฉะนั้นไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์มันก็เป็นเช่นนี้แหละครับท่านเอาง่ายๆนะเนี่ยต่อให้มันออกมาสักสี่ห้าแสนเลยนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่มีคนปิดเกมล่ะจ๊ะ ไม่ได้ผลแต่ถ้าเกิดเออเขาก็ย้ำไม่ได้มีการชุมนุมเรียกร้องเพื่อเรียกร้องการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งสงสัยไว้เฮ้ยทำไมต้องพูดเรื่องนี้บ่อยนะครับท่านอะไรประมาณนี้อืมไม่น่าจะเอาเรื่องนี้มาพูดบ่อยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วเฮ้ยหรือว่ากลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากครั้งก่อนก็โอ้ยหนักหน่วงไปทีนึงแล้วส่วนอันนี้ครับท่านอาจารย์ไข่มารีหัวหน้าสองสิงหาคมเจอกันอาจจะได้ฟังเพลงจากวงนี้ครับท่าน เรตติ้งเป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับเพจคบทนี่ผมอุตส่าห์เสนอหน้านะครับท่านผู้ชมเข้าไปแคปมาเลยครับท่านโพสต์หลายๆโพสต์นะเนี่ยหมอว่าลงปราศัยคนนั้นคนนี้ปราศัยต่างๆนานาลงคลิปแม่งทีนะครับท่านผู้ชมชั่วโมงหนึ่งหลายคลิปกันเลยทีเดียวคนกดไลค์ยี่สิบคนกดไลค์สามสิบอะไรประมาณนี้มึงกลับบ้านไปซะเหอะอืมเมื่อวานก็เข้าไปทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพจคบทเราต้องการนะเนี่ยอะไรวะเออเขาเปิดรับบริจาคนะครับท่านเอาเงินไว้ให้ไปช่วยทหารแนวหน้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะช่วยพี่น้องครับท่านที่กำลังเผชิญผลกระทบอยู่แถวชายแดนแล้วก็เพื่อสนับสนุนการชุมนุมของพวกนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติบริจาคไปสักพันหนึ่งครับท่าน มันจะแย่งกันแยกกันยังไงนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่จะแย่งกันอืมก็โอ้ เออว่ะเฮ้ยเออใช่เฮ้ยอันนี้อาจจะมาเล็กน้อยถึงปานกลางลืมหักอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลบ สองพัน ตั้งต้นไปแล้วแล้วก็ที่ม็อบคปทล่ะจ้ามันอยู่กันประมาณกี่ชีวิตนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติไม่มีคนมาเลยจตุพรก็บอกไม่เป็นไรนะเนี่ยถึงแม้จะไม่มีคนมาเลยเราก็ยังออกมาชุมนุมนะครับท่านผู้ชมถึงว่ามีแค่ตัวเขาคนเดียววันนี้ก็มีกระแสอะไรบ้างจ้าที่ออกมาซัดซัดรัฐบาลเปิดทางต่างชาติแทรกแซงไทยไม่ได้แพ้สงครามแต่แพ้เพราะรัฐบาลโบ้เองอะไรประมาณนี้จตุพรซัดยังไม่แพ้นะครับท่านผู้ชมยังไม่มีการแพ้อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับท่านอันนี้ก็ต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนตั้งเป็นประโยคคำถามข่าวช่องเจ็ดจตุพรเดือดหวังเห็นทักษิณไปศาลฎีกาวันที่เก้ากันยายนนี้ เหมือนกับว่าขอให้โชคดีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ด้วยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าไม่รู้ว่าประเด็นไหนมันเกี่ยวกับเรื่อง ม็อบบ้างว่ะอืม หนึ่งเวลาเรามีความสำคัญเยอะนะครับท่านผู้ชมเวลาครับท่านทุกวินาทีนะเนี่ยมีค่ามีความหมายโดยผมสังเกตได้นะครับท่านผู้ชมปัจจุบันทันอยู่นะเนี่ยอายุผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่า ทำไมห้าวันของตอนเด็กๆนะเนี่ยมันเหมือนเป็นเดือนเลยว่าห้าวันของตอนนี้มันแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมความรู้สึกมันต่างกันอาจจะเพราะใช้ชีวิตผ่านมามากกว่าปกตินะครับท่านผู้ชมสำหรับแต่ก่อนก็เลยเวลามีความหมายทุกนาที เลยไม่มีเวลากดไปดูเรื่องนี้มากแต่อันนี้เดลินิวอืมมติชนจตุพรหวังเห็นทักษิณไปศาลฎีกาฟังคำสั่งคดีชั้นสิบสี่ขอให้โชคดี โดยถ้าเกิดสมมติรอบที่แล้วครับท่านทักษิณเตรียมหนีไปให้อย่างเร็วไวมีคนสำคัญของประเทศได้ดูคลิปแล้วคลิปฮุนเซนเวอร์ชั่นสองอะไรประมาณนี้ทุกวันนี้ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมแม้แต่ปลายหางตาครับท่านเห็นมีแต่คลิปฮุนเซนกับอีนางมาลีนะครับท่านผู้ชมอีนี่ก็โดนสังก้องเลยครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยมีข่าวล่ำลือว่าเฮ้ยฮุนเซนสอบบ้านแตกสาแหลกขาดหรือไม่เมียก็มีข่าวลือนะครับท่านผู้ชมจ้องจับตานางมาลีเป็นพิเศษนางมาลีเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไม่ทนนะครับท่านผู้ชมชะโงกหน้าไว้เฮ้ยโผล่หัวกระบาลบอกนะเนี่ยชาวเน็ตไทยแล้วก็ประชาชนคนไทยทั้งหลายแหล่นะเนี่ยที่เอาเรื่องนี้ไปเล่นมันมีความระทึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอาจจะมีความเป็นข่าวเท็จอะไรประมาณนี้วอนอย่าแชร์เดี๋ยวกระทบต่อความรุนแรงไม่รุนแรงเห็นก่อนหน้านี้มันออกมาปล่อยข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับอีนางมาลีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โดนกลับไปบ้างสงง่องเลยครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นตัวผมนะเนี่ยเป็นนางมาลีเอาอะไรไว้ให้กูทำยังไงดีวะเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้แต่มีข่าวแบบนี้ออกไปไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอ้ยแล้วก็รสนิยมนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนปล่อยข่าวนะครับท่านถ้าโดนกับดาราสวยๆไม่มีปัญหาครับท่านให้มันดีๆกว่านี้หน่อยได้หรือไม่นะเนี่ยอันนี้ผมอาจจะช็อกตายนะครับท่านผู้ชมมีข่าวกับใครว่านัดมึง อีนางมาลีโอ้ยอับอายเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องพันนี้ครับท่านผมจะโดนกล่าวหาตีตราจากสังคมหรือไม่นะเนี่ยทำไมมึงรสนิยมต่ำๆแบบนี้เฮ้ยต่ำยังไงนะเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันไขมันต่ำอะไรประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจมึงไม่มีปัญญาหาที่มันดีๆกว่านี้แล้วหรือไม่หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมผมไม่มีเวลาเอาหัวกระบาลครับท่านวางอยู่บนบ่าแล้วก็เดินแบบปกตินะเนี่ยปี๊บครับท่านปี๊บนะเนี่ยใส่หน่อไม้ดองต้องเอามาครอบหัวกระบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อับจนหนทางกันเลยทีเดียวครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะเนี่ยเริ่มแล้วประชาชนหงอยเหงานะครับท่านผู้ชมเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็เดือดนะเนี่ยแนะจับตาด่วนม็อบมาจวกม็อบมาชุมนุมปลุกกระแสไล่รัฐบาลเคลื่อนไหวหนุนทหารนั่นแค่ฉากบังหน้านะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวจะมีดาราสลิมเข้ามาให้กำลังใจเหมือนรอบที่แล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ติดตามกันไปนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้ครับท่านมาอัปเดตกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางมาแล้วจ้าจอนนี่มือปราบครับท่านรู้สึกว่าจะอืม ตอนนี้บางส่วนจอนนี่มือปราบเป็นจอนนี่มืออ่อนแล้วหรือไม่บางส่วนก็บอกว่าเอ้ยดีแล้วนะเนี่ยผิดก็ขออภัยบางส่วนละจ้าที่อยู่ตรงข้ามกับนายกเองก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมอันนี้โหนกระแสแชร์มาเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วน่าเออน่าจะเป็นของเมื่อวานนี้แต่ว่าจอนนี่มือปราบหอบพานพวงมาลัยเข้าพบบิ๊กเต่านะครับท่านขอความเห็นใจหลังจากภรรยาของเขาถูกจ่อถูกดำเนินคดีสร้างรีสอร์ทลุกที่ดินป่าไม้ด้านตำรวจบทส เตรียมอายัดรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกระแสฮือฮาครับท่าน เออว่ะ เฮ้ยเออใช่ลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยเว้ยเฮ้ยจอนนี่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมเขามีแฟนคลับอยู่ก็หลายล้านนะครับท่าน แต่ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติเอา Facebook ของคนในม็อบทั้งหมดนะเนี่ยที่เป็นอะไรว่าหัวหัวนะครับท่านผู้ชมน่าจะหลายสิบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเอาไม่ต้องถึงจอนนี่ก็ได้เออใช่มีบางคนไว้เฮ้ยออกมาบอกนะเนี่ยม็อบเราโดนปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาไปออกทีวีช่องต่างๆนะเนี่ยก็บอกว่าถูกปิดกั้นก็ไม่รู้ว่าถูกปิดกั้นตรงไหนนะครับท่านผู้ชมบางสื่อครับท่านตรงข้ามกับรัฐบาลนะเนี่ยยอดการดูก็ปกตินะครับท่านผู้ชมหรือเขาอาจจะบอกว่า โดนสกัดทางด้านอื่นวะเนี่ยโดนปิดกั้นปิดกั้นก็น่าจะปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยยอดดูแม่งก็น้อยนะครับท่านผู้ชมแถลงในช่องยอดยังโซโหนิรันโทเลยครับท่านผมทำประมาณหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมเอาทุกคลิปของมันมารวมกันนะเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าครับท่าน ก็ถ้าเกิดสมมติเราอ้าปากอะไรแล้วก็พูดนะเนี่ยโดยที่คนจับไตได้เอาแล้วมึงเดี๋ยวมาอะไรอีกแล้วนะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะมีดิวลับอ่าตบัดสัตว์เนี่ยไม่กลับไทยอย่างงู้นอย่างนี้รู้ว่าอ้าปากจะพูดอะไรคนก็ไม่ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมอีกสื่อหนึ่งล่ะเนี่ยอืมผู้เฒ่าเล่าเรื่องก็เห็นคนดูเยอะอยู่นะครับท่านเป็นหลายหมื่นหลายแสน ก็ไม่น่าจะโดนปิดกั้นอะไรบางทีถ้าเกิดจะโดนปิดกั้นหรือไม่ปิดกั้นเราต้องชะโงกหน้านะครับท่านผู้ชมส่องกระจกครับท่านหรือว่าตักน้ำใส่กะโหลกกะลานั้นเนี่ยชะโงกหน้าดูไว้ดูแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเออว่ะบางคนไม่รู้นะครับท่านผู้ชมชะโงกหน้าบางทีก็ไม่มีความหมายครับท่านแต่ที่แน่ๆม็อบยืนยันว่าเฮ้ยขอบริจาคแล้วเนี่ยข้าวปลาอาหารแห้งแม้สงครามจอที่จะซึมๆไปแล้วหรือเปล่าเห็นเขียนมาประมาณนี้ครับท่านของไทยรัฐแต่ก็ยังคงต้องการโดยเฉพาะอะไรจะเนี่ยตาข่ายเอาตาข่ายไปทำอะไรวะจับปลาจับปูหรือเปล่าเอาไปกั้นนะครับท่านผู้ชม กันขีปนาวุธหรือกันอาวุธอะไรประมาณนี้ นึกไม่ออกมันจะกันยังไงวะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติผมเป็นกองทัพนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะมองว่าเฮ้ยพวกบ๊อบมันดูถูกกูหรือเปล่าวะเนี่ยกูมีปัญญาซื้ออยู่แล้วนะเนี่ยหรือเราอาจจะบริจาคตรงไปเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดครับท่านไปโผล่หัวกระบาลถึงม็อบมันแล้วถึงได้บริจาคอะไรประมาณนี้ก็หืมแล้วแต่มุมมองนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่รู้ๆคนน้อยนะครับท่านผู้ชมเห็นสภาพแล้วครับท่านโอ้ยทรุดโทรมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเป็นผมคงจะต้อง บางทีหน้าด้านก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนอีป้าคนเมื่อกี้ล่ะจ๊ะแล้วป้าจะอยู่อย่างไรรัฐบาลไม่ลาออกโอ้ยอีควายเอ้ยแม่มึงเอ้ยไปทำงานทำการซะเอาเวลามาอยู่ในม็อบเนี่ยมึงเลยไม่มีแดกหรือเปล่าประชากรบอกมาแบบนี้ผมก็สะเทือนใจนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ที่ทำผืดแต่หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้เมื่อวานพูดได้ไม่เต็มปากเดี๋ยวจะเข้าทางนะครับท่านผู้ชมโปรโมทอะไรประมาณนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อตาข่ายก่อนจบแถลงไขไปก่อนบัดนี้ครับท่าน